ปุกกี้ไม่ช้าแน่นอนเพราะลงสีแล้ว
ใช่ นี่เม็ดข้าวเหรอ
เม็ดข้าวอะไรหนามมัน เธอนี่ตาไม่ดีนะ เออ แล้วนี่ว่านหูมันเหรอ
โอ้ยหูอะไรคะ นี่โบค่ะ มองยังไงเป็นหู นี่โบชัดๆ
เฮ้ย บองจะไปขับวินเหรอ
เออ ใช่ เสื้อสีส้ม
เฮ้ย
อ้วน แน่ใจเหรอว่าน้องบองอะ
แล้วเห็นเป็นตัวอะไรอะ
คุกกี้รัน
เฮ้ย มองยังไง ตาไม่ดี มองเป็นคุกกี้รันเฉย เฮ้ย ตกใจมายมโล
ก็นั่งอยู่ฝั่งนี้ไง เดี๋ยวไม่มีเพื่อน
เฮ้ยเหรอ
ให้มานั่งจ้องกระบองเพชรทำไมอ่ะ ไม่เห็นน่ารักเหมือนน้องบองเลย
เฮ้ย พูดใจหยาบคาย
ต้องจัดสักโตและน้องบอง
ปุกกี้ว่าบอง
เพชร
อุ้ย ไม่ต้องเสียใจไปนะ
จะร้องทำไม ปลูกของจริงก็ดี แต่ปุกกี้จะซื้อของเล่น
เฮ้ย เขาไม่ได้ว่าอะไรเลย ฟังมั่งสิ หลับหูหลับตาร้อง
ไม่ไม่ไม่รู้
ใช่ ตัวไหนดีอ่ะ
ตัวไหนก็เหมือนกันแหละ ต่างกันแค่ราคา อยากรู้ดีไม่ดีอ่านรีวิวสิ
โอ้โหร้านนี้ดีกว่า มีหมวกแถมให้ด้วย
ปุกกี้ซื้อให้บ้างสิ
แบบนี้เหรอ
ไม่น้องบอง
ฝากซื้อด้วยนะ
ฝากด้วย
เผื่อด้วย
จ่ายยังไง
ผ่อนวันละห้าบาท
ไปไปเล่นตรงนู้นไป ปะโถ ห้าบาทกี่ปีหมด ดู ดูมัน ไปเล่นตรงนั้นจริงๆด้วย ดูมัน ดูมัน
ไม่ต้องสนใจพวกเรา
แพ้อีกแล้วอ่ะ
ดูมันเหอะของเล่นใหม่
ไม่ใช่ของเล่นใหม่
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
แล้วบอกอินเทรนด์มันคือน้อนบอง ใช่ใช่แล้ว
นางเป็ดที่เหม็นตดเหม็นที่สุดในโลก
เฮ้ย เอ็งพูดว่าอะไรนะ
เฮ้ย มันด่าหัวหน้าอยู่นะ เอ็งพูดใหม่สิ
นอนจัดไป
นางเป็ดที่เหม็นตดเหม็นที่สุดในโลก
ฉัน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 หน่อย อุ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยินหรอมันด่า
ได้ยินแล้วกำลังอึ้งอยู่ เก่งจริงเอ็งด่าริ้วล้อดิ
เอ้าทำไมไปยุให้มันด่าค่ะ
ไม่มีปัญหา
เจ๋งจริงเอ็งด่ามาสิ
ริ้วล้อมีอะไรไหมอยากป้ายวะหนึ่งหนึ่ง
เยี่ยมมากนอน
ยังไงยังไง
จับเลยไหม
มันท้าข้าแต่ข้าไม่สู้มันหรอก
อีหยังบ่สู้เรา
ถ้าข้าสู้คนตายตั้งแต่บะหมี่แพงแล้ว
เก่งแค่กับข้าแหละ
ก็ใช่ไงคนอื่นข้าไม่สู้
ต้องเยาะเย้ยมัน
กระจอกมากสองตัวนี้
บุกเลยไหม
ถอย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday my dear friend Happy birthday to you
วันนี้นะคะชั่วโมงศิลปะตามกระแสกันหน่อย เราจะมาระบายน้องบอง เริ่มระบายได้เลยค่ะส่วนจี๊ดจะเต้นเหมือนน้องบอง
อ้วนดูนี่นอนของโล ดูไหมกระบองเพชรของตินหัวโตโต ตัวของปุกกี้ใส่หมวกด้วยนะ
อืมวันนี้ชายมาเร็วซะด้วยเสร็จคนแรกแน่นอน
เชิญตามสบายของน้องสามต้องออกมาสวยที่สุด บางคนอาจจะมองเป็นหุ่นไล่กาไม่ใช่นะน้อนกระบองเพชร
บางคนอาจจะมองว่าเป็น snowman แต่ไม่ใช่นะน้องเซนต้ากำลังจะไปแจกของขวัญ
ถ้าคิดไม่ออกมองของจี๊ดก็ได้นะ
เริ่มลงสีแล้วนะคะ
อย่าแซวค่ะมันคือ character ของครูส้มจี๊ดเก็บไว้ให้เล่นบ้าง
สวยจริงๆ
เบาๆดิอ้วน
คุกกี้ไม่ช้าแน่นอนเพราะลงสีแล้ว
ใช่นี่เม็ดข้าวเหรอ
เม็ดข้าวอะไรหนามันเธอนี่ตาไม่ดีนะเออแล้วนี่วาดหูมันเหรอ
โอ้ยหูอะไรคะนี่โบค่ะ มองยังไงเป็นหูนี่โบชัดๆ
โบมาค่ะ
โอ้ยเนาะเขาหมายถึงโบบนหัวน้องบองไม่ใช่น้องโบนัส
เฮ้ยบองจะไปขับวินเหรอ
เออใช่เสื้อสีส้มเฮ้ยเอ็งแซวอีหยางเสียเบิร์ดเลย
บอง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 เฮ้ยหยุดไม่ต้องเต้นข้าร้องอยู่คนเดียว
บอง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  เฮ้ย แล้วหมวกกันน็อกไปไหนอะ
โอ้ย คอยบอกว่าบริวาดมอไซค์วิน
อ้วน แน่ใจเหรอว่าน้องบองอะ
แล้วเห็นเป็นตัวอะไรอะ
คุกกี้รัน
เฮ้ย มองยังไง ตาไม่ดีมองเป็นคุกกี้รันเฉย
อ้วนดูวี
ต้นถั่วเขียวเหรอ
น้องสาม เบิงเบิงงามหลายหลาย
มัวแต่ดูของคุณของฉันก็ไม่เสร็จสักทีสิคะ
สวยจริงๆนะ
สวยก็ดูคนเดียวสิ
เอา
ต้นข้าวไปถึงไหนแล้วอะ เอ้าผิดอะไรอะ
เบื่อจริงๆเลยพวกตาไม่ถึง
อุ้ยนอนน่ารักมากเลยอ่ะ บองเชียร์ลีดเดอร์
เฮ้ย มันมาเหนือกว่าบองเชียร์ลีดเดอร์
เอ็งเหนือกว่ามันอีก
ยังไง
บองมอไซวิน
เฮ้ย ยังไม่จบเหรอ
จบแล้ว เขียนเลขสิบลงไปดิ
ได้เฮ้ย เสียหมดเลย
Merry Christmas Merry Christmas น้องน้องบอง
เฮ้ย มันขาดอะไรไปอย่างนะ ขาดกวาง
ถ้ากระดาษมันพอข้าวาดไปแล้ว
เอ็งวาดไปดิกวางเรนดาวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยเขามีแต่กวางเรนเดียร์
วันนี้ชายมาเสร็จคนแรกครับ
เฮ้ย
ชายเอามาส่งค่ะ
ตามมาติดๆเลยนะ หนาวมีหนาว
ออกไปส่งดิ อย่าแอ๊ก
เฮ้ย ไม่วาดรูปหัวใจเหรอ
วาดน้องบองแห่งความเลิฟขอบคุณที่เตือน เฮ้ย ไม่มีปากแล้วพูดไงอ่ะ
พูดมากวาดเลยดีกว่า
เห็นไม่ชัดว่า
อ่ะ เติมให้
น้องบองมอไซค์วินเสร็จแล้ว
ลำไยว่ะ
เออเขาขายลำไยด้วย จะบ้าเหรอ
เสร็จแล้ว
บอกมันลดน้ำหนักบ้างนะ
เฮ้ย ไม่ยุ่งสักเรื่องได้ปะ
เสร็จแล้วค่ะ
เรียนแบบอ่ะ
ใครเรียนแบบเธอ
อะไรติดข้างหลังอ่ะ
ไหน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 อะมันอยู่ไหน
จะบอกอะไรให้ มันหลอกเธอ
หืมปุกกี้คิดว่าข้างโง่เหรอ
อย่าให้พูดเลย
เสร็จแล้วค่ะ
หิว หิวเหมือนกัน
มองขนาดนี้ด่าเหอะ
ไวๆดิ
จ้า
อ้าวน้องริ้วล้อคนสุดท้ายเลยเหรอ เสร็จกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลยค่ะ
น้องบองของชายสวยไหมครับ
จะสู้บองนักวิ่งของเจเอลโรได้ยังไง สวยไหมคะ
ดูไปแล้วนานเหมือนมอไซค์วิน
แล้วเบอร์สิบคืออะไรอ่ะ
เบอร์เสื้อของเขา โหวตเบอร์สิบด้วยนะ เออไม่ใช่ไม่ใช่โหวตน้องบองของเทนนิส
ใครก็มองว่ามันอ้วน มันแค่กินดีอยู่ดี ไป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  การวาดรูประบายสีสะท้อนตัวตนของเจ้าของ
ใช่ไงตัวเบอเริ่มเลย มันแน่นอนอยู่แล้วส่วนขนตาไม่ยาวไม่มีแรงเดิน
วันไหนไม่ได้ใส่โบ ไม่เอโคเลยอ่ะ
โอเค
น้องบองเชียร์ลีดเดอร์ วีบุ่ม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 
อะไรของคุณ รอฟังนะคะ Happy birthday to บอง Happy birthday to บอง
เฮ้ยร้องผิดเพลง
Merry Kiss บอง Merry Kiss บอง บองยูวี
ชอบของใครคะแนนเต็มสิบเริ่มโหวตอย่าลืมของจี๊ดนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ